นี่คือ Skyworth Google TV รุ่นใหม่จอใหญ่ไซส์ big ในราคาขายเพียงแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นครับ Skyworth เป็นแบรนด์ทีวีจากประเทศจีนนะครับที่ถือว่าเก่งมากเลยนะในการผลิตทีวีจอใหญ่แต่ขายในราคาที่สบายกระเป๋า นะครับปีนี้ 2022 แล้วเขาเปิดตัวทีวีรุ่นใหม่ครับนี่เลย V6 Pro เห็นไหมครับมีคำว่า Pro ห้อยท้ายมาด้วยมาสานต่อความสำเร็จจากรุ่นเดิมนะครับซึ่งก็คือรุ่น V6 ในปีที่ผ่านมาซึ่งทำยอดขายไว้ถล่มทลายมากๆเลยครับ ความพิเศษเนี่ยคือเขามีการอัปเกรดอยู่หลายจุดนะเนี่ยอย่าง OS เนี่ยก็เปลี่ยนจาก Android TV ให้เป็น Google TV และที่สำคัญนะจอใหญ่ไซส์ 65 นิ้วแบบนี้ราคาขายเนี่ยอยู่ประมาณสักหมื่นกลางๆเท่านั้นครับ V6 Pro นะครับในช่วงเปิดตัวช่วงแรกเนี่ยเขามีทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันนะครับได้แก่ 50 นิ้ว 55 นิ้ว แล้วก็ 65 นิ้วตัวนี้ครับแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ดีไซน์ที่เขาให้มาเนี่ยเห็นไหมครับ มีความไร้ขอบเลยแบบ boundless นี่ผมเอานิ้วลูบให้ดูแบบนี้ดูโฉบเฉี่ยวดีครับส่วนขาตั้งของเขาเนี่ยก็เป็นทรงกิ่งไม้นะครับยกตัวทีวีให้ลอยขึ้นมาประมาณนึงพลิกมาดูที่ด้านหลังกันบ้างนี่ครับให้พอร์ต HDMI มา 3 ช่องนะครับ USB 2 ช่องส่วนพอร์ตอื่นเนี่ยผมขึ้น list ไว้ให้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ปีนี้เขารองรับการเชื่อมต่อไร้สายผ่าน Bluetooth 5.1 ด้วยเอาหูฟังไร้สายมาเชื่อมต่อได้ครับ รีโมทคอนโทรลดีไซน์เนี่ยเป็นสี two-tone นะครับเห็นไหมสีเงินตัดสลับกับสีดำแบบนี้มีปุ่มการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Google Assistant ด้วยครับแล้วก็พวกปุ่ม shortcut เนี่ยมี Netflix YouTube แล้วก็ Amazon Prime Video แต่ความพิเศษในปีนี้นะครับคือมีปุ่มที่เรียกว่า Daily Key ด้วยเป็นปุ่ม shortcut ตามใจฉันคือเราสามารถเอาแอปอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่ 3 แอปเนี่ยเข้าไปอยู่ในปุ่มนี้ได้ด้วยนะครับอย่างผมเองเนี่ยดูแอป Disney Plus Hotstar บ่อยนี่ผมก็ใส่ไว้ในปุ่มนี้นะครับเข้าที่เมนูแบบนี้เลยแล้วทีเนี้ยผมกดแค่ปุ่มเดียวนะครับก็เข้าสู่แอป Disney Plus ได้ทันทีครับ ด้านภาพนะครับเนื่องจากรุ่นนี้มันเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ basic พื้นฐานอย่างความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 4K Ultra HD ครับแล้วก็รองรับ HDR10 ด้วยชิปประมวลผลที่เขาใช้เนี่ยก็คือ Chameleon Extreme 2.0 นะครับซึ่งคำว่า Chameleon เนี่ยมันแปลว่ากิ้งก่าที่มีความสามารถในการปรับนะครับสีตัวเองเนี่ยให้ดูกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าต่างๆทีวี Skyworth ก็เช่นเดียวกันนะครับแสงสีที่ได้ออกมาเนี่ยก็ดูเป็นธรรมชาตินี่อย่างผมเปิดรายการทีวีให้ดูเป็นต่อแบบนี้เห็นไหมใบหน้าของพี่วอกนะครับพี่อู๊ดนะครับตลอดจนสักกรินดาวร้ายแบบนี้ก็ดูเป็นธรรมชาติดีส่วนภายในจอที่เขาใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจอ ADS ครับซึ่งมีจุดเด่นเนี่ยในเรื่องของมุมมองการรับชมเนี่ยกว้างเลยนะอย่างถ้าเรามีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนั่งเฉียงๆแล้วมองทะแยงเข้ามาเนี่ยสีก็ยังถือว่าค่อนข้างอิ่มอยู่ครับ นอกจากโหมดภาพ Standard เนี่ยที่ผมใช้เปิดดูรายการเป็นต่ออยู่แบบนี้แล้วนะครับ ได้ภาพแนวสดชื่นนะ เขายังมีโหมดอย่าง Film Maker เข้ามาเสริมด้วยครับ ความหมายแปลตรงตัวเลยนะ เป็นโหมดโดยผู้ผลิตหนังนะครับ อยากจะให้โทนภาพแสงสีต่างๆเนี่ยเป็นแนวอบอุ่น เป็นธรรมชาติ คล้ายๆกับโรงหนังนี่ ถ้าเราดูหนังในห้องที่ไฟสลัวๆหน่อยเนี่ยใช้โหมดนี้จะดูถนอมสายตาครับ และปีนี้เนี่ยคือตัวจอภาพของเขานะครับ ก็เป็นจอแบบ Flicker Free ด้วยปราศจากการกระพริบ แล้วก็เป็นจอตัดแสงสีฟ้านะครับ ลดแสงสีฟ้าลงอย่าง Low Blue Light ส่วนค่าแสงสีที่เราใช้เครื่องมือวัดออกมาได้นะครับ อย่างความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 300 nit นะฮะ แล้วก็ขอบเขตของสีเนี่ยก็เกือบๆ 80% ของมาตรฐานโรงหนัง DCI P3 ครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เริ่มต้นนะครับ เหมาะกับการใช้งานแบบ daily use เนี่ยเอามาดูรายการทีวีนะครับ ดูหนังดูกีฬาต่างๆ ได้แบบชิลๆครับ สำหรับการเล่นเกมเนี่ยเขามีโหมดเกมโดยเฉพาะด้วยนะครับ นี่ต่อเครื่องเล่นเกมนะครับผ่าน HDMI เข้าไปได้เลยนะฮะแล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยคือค่า Input lag เมื่อเราใช้โหมดเกมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ ตอบสนองได้ไวมากๆ ต่ำกว่า 10 millisecond ด้วยนี่ครับ เวลาผมเล่น Street Fighter แบบนี้นะครับ กดต่อยนะครับเป็นต่อย กดเตะเป็นเตะ แทบไม่delay เลยครับ แล้วก็สัญญาณภาพสูงสุดที่เขารองรับเนี่ยอยู่ที่ 4K HDR 60 Hz มาดูเรื่องเสียงกันบ้างครับ ตัวนี้ให้ลำโพงเป็นแบบสเตอริโอ2 Channel ยิงเสียงลงล่าง down firing แบบนี้ คุณภาพเสียงเนี่ยพวกปริมาณเบส แล้วก็ความใสเนี่ยก็พอมีมาให้กล้อมแกล้มนะครับ ใช้ดูภายในบ้านได้แบบปกติ ไม่ได้มีให้ติหรือว่าชมเป็นพิเศษ แต่ว่าจุดที่ผมชอบมากเลยเนี่ยคือเมนูตัวนี้ครับ DTS Studio Sound นะครับ เป็นการนะครับเหมือนกับ upscale เสียงเนี่ยให้มีคุณภาพเสียงที่มีความหนักแน่นขึ้นนะครับ ผมลองกดเข้าไปปุ๊บ ถ้าเรากด enable เปิดตึ้งแบบนี้ จะสังเกตเลยนะครับ เสียงเนี่ยมันจะมีน้ำหนักขึ้นมาเลยครับ ผมแนะนำให้เปิดเอาไว้
เกิดคุณบุ๋มเขาได้กินฉันขึ้นมา จะเสียใจนะ
แกคงคิดสินะ ว่าแกถือป๊อกแปดอยู่ในมือ หารู้ไหม ว่าสักกะลิลลี่อ่ะเขามีป๊อกเก้าอยู่ในมือเว้ย
ถัดมามาดูระบบบริการ Smart TV กันบ้างครับ นี่กดปุ่ม Home ให้ดู นี่คือหน้าตาของ Google TV ครับ V6 ในปีที่ผ่านมาเนี่ยจะใช้เป็น Android TV แต่ V6 Pro รุ่นใหม่เป็น Google TV แล้วจ้า ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ ถือว่าเป็น Google TV รุ่นแรก ๆ ของทาง Skyworth ด้วยนะครับ ซึ่งหน้าตาเนี่ยโอเคว่าอาจจะไม่ได้หนีจาก Android มากนะ เพราะว่าเขาใช้พื้นฐานเดียวกันนะครับ แต่จุดที่แตกต่างเนี่ยก็คือ User Interface ที่มีการปรับให้นะ ดึงพวกปกวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยขึ้นมาแสดง preview หน้าแรกเป็นไอคอนใหญ่ ๆ แบบนี้ คลิกเข้าใช้งานได้ง่ายเลยเห็นไหมอย่างหนังใน Amazon Prime Video ได้ภาพเป็น UHD 4K ด้วย ก็มีให้เลือกอย่างเงี้ยมันคลิกเข้าดูง่ายนะครับเนี่ยใน Apple TV นะแล้วก็หนังต่างๆที่เราสามารถซื้อจาก Google Play Movies and TV ได้ ทีนี้มาดูเรื่องแอปพลิเคชันกันบ้าง คือใน Google Play Store เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีแอปพลิเคชันให้เราเลือกดาวน์โหลดเนี่ยโอ้มากมายเหยียบหลักหมื่นแอปพลิเคชันแล้วนะ แล้วก็ถือว่ามีแอปหลากประเภทครอบคลุมนะครับ ผมไล่ให้ดูนะครับ พวกแอปสามัญประจำบ้านเนี่ยอย่าง Netflix YouTube Amazon Prime Video Disney Plus Hotstar เนี่ยพวกเนี้ยมีอยู่แล้วนะครับ ดูได้เลยไม่ต้องซื้อกล่องมาต่อเพิ่มด้วยนะครับ ส่วนสายซีรีส์เนี่ยก็จะมีพวก iQIYI WeTV เห็นไหมเป็นซีรีส์โซนเอเชียครับ ส่วนสายดูหนังเนี่ยเขาก็มี Apple TV แล้วก็ HBO Go โอ้อันนี้หนังฮอลลีวูดมากมายเลย ก็สามารถดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกใช้งานสมัครสมาชิกดูกันได้ตามสะดวกครับ แต่ก็มีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ ก็คือแอปดูซีรีส์เกาหลีอย่าง VIU Viu นี่สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ก็ยังติดลิขสิทธิ์นะครับ ดาวน์โหลดได้แต่ยังดูไม่ได้ เป็นปัญหาของ Android TV แทบทุกเครื่องเลยฉะนั้นเนี่ยข้อแนะนำของผมนะครับ คือให้เราใช้วิธีการ cast จากโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยไปดูบนทีวีจอใหญ่แทนครับ และเขาก็ยังรองรับการสั่งงานด้วยคำสั่งเสียงนะครับ ผ่าน Google Assistant ด้วยนี่บนรีโมทคอนโทรลมีปุ่มอยู่นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ พูดคำสั่งลงไปบนรีโมทได้เลยนะครับ ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ ผมว่าเวลา search คลิปเนี่ยมันง่ายกว่านะครับ ในการที่เราจะไปนั่งพิมพ์ A B C หรือว่ากขคงพวกเนี่ยมันใช้เวลานานครับ พูดเอาง่ายกว่า เปิดรายการจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น นี่รายการของพี่โอ๊ตปราโมท นี่มีคลิปวิดีโอแสดงขึ้นมาเลยนะเราก็เลือก episode ได้เลยว่าเราอยากจะดูนะฮะตอนไหนนี่ผมเลือกสาวๆดีกว่า น้องไมค์กับหมอแอม นี่
ไม่เดี๋ยวก็ไม่แซ่บคือยังไงฮะหมายถึงว่าบุคลิกหมายถึงแซ่บ
มาดูต่อนะครับ ไฮไลท์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล
ได้เลย วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เอาคลิปแรกเลยแล้วกันนะครับ ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปถล่มแมนยู 5-0 กด play
จังหวะสำคัญเลยครับเกต้า พอไป
มาดูนะครับ นอกจากค้นหาคลิปวิดีโอแล้วทำอะไรได้อีก
มีทุกอย่างเลยครับ
11บวก12บวก13บวก14บวก15 เท่ากับ
คำตอบคือ 65
นี่ ใช้แทนเครื่องคิดเลข Casio ได้ด้วยครับ แล้วก็มีข้อแนะนำมาบอกนิดนึงนะครับ คือถ้าเราใช้งาน Google TV ไปสักพักนึงเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเริ่มหน่วงนะครับ เราสามารถกดปุ่ม power ค้างได้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power off แบบนี้ เป็นการรีเซ็ตมันสักทีนึงครับ เพื่อให้มันกลับมาทำงานได้ไวขึ้น มาดูข้อจำกัดกันบ้างนะครับ เนื่องจากรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นเริ่มต้น พวกฟีเจอร์ภาพที่รุ่นบนๆเขามีกันเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ให้มานะครับ อย่างพวก HDR Dolby Vision แล้วก็พวก Motion แทรกเฟรมภาพครับ สำหรับราคาเปิดตัวนะครับ ไซส์ 65 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 14,990 บาทเท่านั้น โอ้โห เห็นไหมได้จอใหญ่ 65 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็เป็น Google TV ด้วย ส่วนไซส์เล็กลงมาเนี่ยอย่าง 50 นิ้วกับ 55 นิ้วเนี่ยผมขึ้นไว้ให้ตามนี้ครับ ปิ้งปองมีโปรโมชั่นมาบอกครับ นี่พิเศษนะครับในแอป Shopee เนี่ยในวันที่ 5 และ 6 สิงหาคมนี้ เขาจะมีของรางวัลนะครับ เป็นลำโพง soundbar และหม้อทอด Air Fryer นะครับ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะครับยี่ห้อ Skyworth เนี่ย แล้วเขาก็จะมาพร้อมกับคูปองสุดพิเศษนะครับ เป็นส่วนลด 880 บาทครับ มีให้จำนวนจำกัดนะ ให้ติดตามรายละเอียดนะครับ ในหน้าร้าน Shopee Skyworth ได้เลย สรุปนะครับ Skyworth V6 Pro ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นทีวีจอใหญ่นะครับ มี Google TV ด้วยที่ครอบคลุมกับทุกการใช้งานเลย เห็นไหมครับ ได้จอใหญ่ 65 นิ้ว ในราคาแค่หมื่นกลางๆ เท่านั้น ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ด้วยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า